สวัสดีค่ะลูกดวงของแม่หมอค่ำคืนนี้คนที่ลูกดวงคิดถึงนะคะ ฝากมาบอกลูกดวงว่า เธอรู้ไหมตอนนี้ฉันเปลี่ยนเป็นคนใหม่แล้วนะ เป็นคนดีแล้ว แต่ก่อนฉันอาจจะตึงๆ หรือว่าบึ้งๆใส่ หรือว่าเป็นคนที่ดูแข็ง ดูหัวแข็ง แต่ตอนนี้ฉันเปลี่ยนเป็นคนใหม่แล้วนะ ฉันอยากให้เธออะยกโทษให้ฉันอะไรที่ฉันเคยทำอะไรที่ฉันเคยเป็นอะ ให้โอกาสกันใหม่ได้ไหม เพราะว่าตอนที่เราห่างกันน่ะ มันไม่มีใครดีเหมือนเธอเลย ฉันฉันก็พยายามเปิดใจนะแต่ว่า มันไม่เจอคนที่ใช่ อืม ช่วงนี้ก็ขอพรคุยกับคนนั้นคนนี้ให้เขาช่วยให้ฉันแบบตื่น หรือว่าฉันก็เครียดนะเรื่องเธอ ไม่ใช่ไม่เครียดแต่ก็ไม่รู้จะทำยังไงอะอ้อนวอนให้มัน เราสองคนได้กลับมาเจอกันอีก บางทีฉันก็บ่นนะบ่นกับตัวเองว่าเออทำไงดีนะคิดถึงอะไรอย่างเงี้ย คุณน่ะช่วงนี้คุณก็เหมือนดูแลตัวเองเนาะรักษาสุขภาพดีขึ้นแล้วหรอ เออได้ยินข่าวว่าดูแลตัวเองดูสวยดูหล่อขึ้น ฉันก็พยายามจะดูแลตัวเองอยู่นะ แต่ช่วงนี้ก็เป็นตุยๆอ่ะ ก็ช่วงนี้ก็กำลังปรึกษาคนที่นับถืออยู่ปรึกษาเพื่อนปรึกษาอะไรอย่างเงี้ย ฉันก็อยากจะบอกความในใจกับเธอนะ อยากให้เธอรู้ว่าฉันคิดยังไงอยู่ แต่ว่าเวลามันก็ยังไม่ไม่พร้อมนะ อยากพุ่งเหลาเข้าอยู่แต่ว่าก็ต้องวางแผนนิดนึงเพราะแต่ก่อนฉันตัวตึงอ่ะ คุณอาจจะรอฉันไหม แล้วก็จริงๆอยากเข้ามาหานะ เพราะว่าลองไปเปิดใจให้หลายคนแล้วมันก็ไม่เหมือนคุณนะ เพราะว่าคุณถือกุญแจอยู่ ก็อยากจะฝากมาบอกว่า เออ ฉันเปลี่ยนเป็นคนใหม่แล้ว แล้วก็ เรามาแอบดูเธอก็เห็นนะว่าเธอดีขึ้น หุ่นดีขึ้น หน้าตาสดใสขึ้น ได้ยินข่าวว่าดูดีขึ้นอะไรเงี้ย ฉันก็คิดถึงเธอนะ แต่ฉันก็พยายามเปลี่ยนตัวเองแล้วก็อยากกลับมา แต่บางทีก็ยุ่งเรื่องงานเรื่องอะไรอย่างเงี้ยชีวิตมันก็ไม่ได้ง่าย แต่ก็อยากกลับเข้ามา เออคิดถึงคุณเหมือนกัน คุณคิดถึงเราไหม